สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะไปเล่นเกม Bully ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ในตอนที่ 29 ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับมา ก่อนจะมาทำภารกิจต่อไปเราขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ขอแบบชุดแบบเท่ๆชื่อเหมือนใครนี่ฮะ ชุดขาวนี่แล้วกัน เป็นกางเกง เกงยีนก็ไม่เข้าเกงน้ำตาลก็ไม่เข้า นี่แล้วกัน โอเค รองเท้าดำ รองเท้าขาวคัน โอเค ชุดนี้ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ฉันมันไม่เหมือนใคร มาภารกิจนี้ครับ มาคิงไอ้มาครับ คืออะไร ฮ่า หัวเราะกันเนี่ย
That is funny, Jimmy.
นายมันใช่ตลกเกินจิมมี่
Jimmy, it's really funny.
ฟังนะ
Chill out, man.
นายคือที่หนึ่งในโรงเรียนนี้แล้ว
Jimmy, I need to talk to you about something. Not now, Pete.
ฉันมีเรื่องจะคุยกับนายไม่นะมันแค่เรื่องธรรมดาฉันดังใน
I'm basking in adulation.
โรงเรียนนี้แล้ว
I mean, running the school fairly.
Dude, so fairly.
ที่นี่ขั้นใหญ่ในโรงเรียน
No, Jimmy, please.
นี้จิมมี่เข้าใจใช่ไหมพีทอ
Pete, enough.
ย่าเพิ่ง
Yeah, shut up, Pete.
The court must know their king.
หุบปาก เลยค่ะฉันคือ The King ในโรงเรียนนี้ เข้าใจ ไหม
You know what, Jimmy?
จิมมี่
Forget the school.
นายควรดัง
The whole town should know about you.
ออกไปจาก นอกโรงเรียนนะ นายต้องดัง
You're like
ไปในเมืองนี้เลย
the mayor.
You should leave your mark on City Hall.
นายต้องทำยังไงก็ได้ นายควรเข้าไปอยู่ในสภานะ
Yeah, dude! Take a dump on the doorstep!
เชิญเขาพูดถูกแล้ว นายต้องไปประกาศ
<laughs>
No, you homunculus, not a dump.
ศักดาให้เขา รู้ ว่า
It's something much more elegant.
จิมมี่นายคือที่หนึ่งในเมืองนี้ดีกว่า
Paint a warning.
โดยการไปเพ้น
Yeah, that's a good idea.
ตรงศาลากลาง มันชื่อ นาย
I'll show everyone who's boss.
เฮ้ย มันคือความคิดที่ดี
That's right, Jimmy.
All right, you girls wait here.
โอเคขอบใจมากจิม มี่
This is gonna be something they'll never forget.
ใช่แล้วจิมมี่ ฉันต้องไปทำแบบที่ใช่ว่าเ
Wait, Jimmy, don't forget about Gary.
ฮ้ยจิมมี่นายลืมเลิก เกมรีบไปแล้วเหรอ
Wait, wait for me.
กลับมานี่ก่อนโอเคครับไม่สนใจใครแล้วครับดังแล้ว ลืมตัวครับ ดังในโรงเรียนไม่พอต้องไปดังนอกโรงเรียนครับไหม โอเคจัดให้ตามคำขอจิมมี่ นายอยากดังนอกโรงเรียนใช่ไหมได้ ไปตรงที่ศาลากลางกัน ก่อนอื่นหาสเก็ตบอร์ดไปก่อนจิมมี่ ให้เราไป paint ในประกาศสักดาอยู่ตรงหอประภาคารตรงศาลากลางครับไป ได้สิพวก ก่อนอื่นเราต้องหาร้านค้าซื้อสีสเปรย์ก่อนนะ เบรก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  ได้ขอซื้อสีสเปรย์หน่อยครับคู่หู ว่าไง จิมมี่ฮอกกิน นายต้องการอะไรเหรอฉันต้องการสีสเปรย์อะ มาอุ้ยรวยมากครับมี 496 ดอลลาร์ ขอบใจมากนะหนูน้อย ไว้เจอกันใหม่นะโอเค ศาลากลางอยู่ตรงนู้นครับ โอเคไป ตามไปพ่นสีสเปรย์ครับประกาศศักดา เฮ้ยตำรวจมา เฮ้ย อย่าให้ตำรวจจับได้
Don't even know this place anymore.
มีเด็กน้อยมาป่วนที่นี่เนี่ย มาเราต้องขึ้นไปทางไหนมาทางนี้เอง ขึ้นไปตรงหลังด้านหลังนี่เองครับ ปีนประภาคารไปประกาศศักดาในเมืองนี้ต้องเป็นชื่อเราครับ จิมมี่นายช่างชักช้าเหลือเกิน นะครับ วิ่งแบบใจเย็นทางไหนกระโดด งี้ ขึ้นไป นั่นแหละฮะถูกต้องแล้ว ว้าวดูวิวในเมืองนี้สิ มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน ถึงหรือยังยังเหรอ
Wonder why no one picked this up.
มันช่างยอดเยี่ยมมาก นี่ครับ สูงมากครับขึ้นไปอีก ชื่อฉันต้องไปอยู่บนยอดหอประภาคารของอาคารนี้ นะครับ บ้านี่ไงประกาศศักดาครับ มา ประกาศชื่อครับ บู ขึ้นไปเพื่อน มาบูอะไร ยังไงต่อ ไปครับ เขย่าสเปรย์ก่อนก็ได้จิมมี่ฮอว์กิน มาอีกจุดหนึ่งบูเวิร์ดครับ บูเวิร์ด ที่หนึ่งคือที่หนึ่งของในเมืองนี้ มา เป็นการปล้นเมืองที่ไม่แนะนำให้ครับเฮ้ยดูเด็กนั่นสิ เขาทำอะไรอ่ะบนศาลากลางตำรวจมาเต็มเลยครับ นายทำงี้ไม่ถูกนะ โอเคฉันตัดสินใจดีแล้ว ฉันคือที่หนึ่งในเมืองนี้ไงเพื่อน โอเคปีนบันไดลงมา ลูดเสาลงมา ดูผู้คนนี่สิอุ้ยมีรถตำรวจมารอแล้ว ให้มันรู้ซะบ้างว่าฉันคือที่หนึ่งในเมืองนี้ โอเคลงไป ลูดเสาลง มีเด็กบ้าที่ไหนไม่รู้มาพ่นสีสเปรย์บนรัฐสภา เป็นคำแนะนำของเพื่อนๆ ทุกคนครับมาลงมาแล้วเพื่อนยังไงต่อ ต้องหนีตำรวจครับ ปีนรั้วได้ไหม เฮ้ยออกไม่ได้ว่ะรั้ว มีตำรวจว่ะ นี่ไงเจอแล้วเด็กป่วนเฮ้ย หนีหนีหนี ตำรวจจะจับแล้วเพื่อน ต้องหนีตำรวจให้ได้ครับ พ้นแล้ว มา เฮ้ยรถตำรวจ เขตน้ำยา ตับมาตรงนี้เอง ตำรวจมาแห่กันมาเพียบเลยครับ เกิดอะไรขึ้นเพื่อน มีคนมาพ่นสีไปในเมืองนี้สิ เทิบกินต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ครับ นี่ได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้ครับท่านผู้ชม โอเคผ่าน แล้วครับไปที่โรงเรียนครับ ตอนนี้พวกตำรวจครับ มา ประกาศสักดาทุกคนรู้แล้วเราไปกันเลย ไปครับ ไปกันต่อเรื่อยเลยกลับไปที่โรงเรียนไปบอกคนว่าฉัน ทำสำเร็จแล้ว มา หลบไปสิเพื่อน
Spread a rumor that wasn't
มา
I keep my mouth shut when I have nothing to say.
ยิงไปต่อเรื่อย จิมโมกินได้ประกาศสักดาไปแล้วไป มาตรงนี้ครับ
I'm hungry already.
ฉันทำได้แล้ว
I did it! That's great.
ว่าไงเพื่อน เฮ้ย
Listen, we've got a problem.
เกิดเรื่องใหญ่ แล้วอะไรนะฉัน
I'm the king, Petey, the king!
คือ The King ในโรงเรียนนี้
Whatever. You're a king with a load of problems.
รู้แล้วว่านาย คือ The King
I've only been gone a couple hours. What could have happened?
ตอนนี้ทุกโรงเรียนไม่ได้โอ
All kinds of things.
เคเรื่องนี้แล้ว
You remember that promise you made about restoring law and order and improving the school?
ทุกคนแตกคอ กัน นายไม่อยู่แค่แป๊บ เดียว
Let's just say it ain't exactly coming true.
รู้ไหม
Well, if anyone wants a fight, I'm right here.
แก๊งเราได้ไป โจกแล้ว ใครมีปัญหากับฉันฉันจัดการได้
I think Gary must be behind it, but trust me, everyone wants a fight.
รู้ว่านายจัดการ ได้ แต่ทุกคน นี่
Listen, I gotta go. I'll talk to you later.
เริ่ม แตกคอกันแล้วนายจะทำไงโอ้ไม่
Oh, man.
จะไม่อยู่แค่แป๊บเดียวเนี่ย โอเคครับโอ้ยความสัมพันธ์ลบหมดทุกแก๊งครับลบ75หมดเลยครับ รถก็ลบ75เดี๋ยวได้ มาอยู่แค่แป๊บเดียวครับ ขออนุญาตเซฟกันครับ แค่มาอยู่แค่แป๊บเดียวนะ ทุกอย่างไปเรียกเป็นโจ๊กเหรอเปลี่ยนเสื้อเลยครับ เสื้อนี้มันไม่เหมาะเท่าไหร่ครับมาเอาเรียนดีกว่า เอาเสื้อนี้ เสื้อโรงเรียนดีกว่าโอเคเราอยู่โรงเรียนโอเค เสื้อ standard ไปทำภารกิจต่อไปกันครับ
Look familiar? Oh, come on, I never meant it. We're equals.
มาสิ
Let's talk it out.
โทษทีเพื่อน ไปภารกิจไหนต่อ ไปภารกิจตรง ห้องสมุดกันแล้วกันครับ นี่มันไม่ตลกเลยนะ ทุกคนเมินฉันแล้ว อุ้ยถือไม้เบสบอลด้วย นายอยากมีเหลืองไง
You've unleashed
โอเค เฮ้ยคืออะไรวะเฮ้ยทุกคนเกลียดชังเราอะ มาภารกิจตรงห้องสมุดครับ คืออะไรล่ะ Rat in the library เฮ้ย
I don't want plague or a pet rat.
เฮ้ยสิ มีหนูเต็มห้องสมุดไปหมดเลย
Huh? What?
ไม่ตลกเลยนะ เฮ้ยเกิดอะไร
No, it isn't.
ขึ้นอ่ะ
What are you guys talking about?
นายพูดกันดีๆสิ
The library is full of rats!
โอเค พอดีฉัน เข้าห้องสมุดอ่ะมีแต่พวกหนูอ่ะ
And I got my pre-med test next week, amigo!
วิ่งเล่นกันเต็มเลยฉันไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเลย
You're such a lame-o!
Some king you turned out to be.
ใช่ นายคือ The King นายต้องจัดการ
Oh, how I long for the old days.
อะไรสักอย่างนะ
Sure, we were laughed at and mercilessly bullied by everyone,
ไม่งั้นวันนี้ฉันไม่มี สมาธิอ่านหนังสือแน่ๆเลย
but at least you could study without fear of rodents coming near us.
เดี๋ยวพวก หนูน่าเกลียดอย่างนั้นสิ ฉันไม่อยากเข้าไปเลยมาแล้วโอ้ยกลัวครับ
Get off!
พวกเป็นนายเป็นอะไรออกไปออกไปซะ
Did you piss yourself again, Algie?
นี่ดูนายสิพีท นายฉี่แตกแล้วเหรอไม่
No, I swear. I spilled soda on myself.
เกงฉันเปื้อนโซดาน่ะ
Soda, right.
เฮ้ยเรื่องแค่นี้ มาเดี๋ยวฉันจะไปจัดการเอง
What a bunch of sissies. Well, I'm not afraid of a few rats.
ทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไม่ได้
Jeez, pathetic.
มันแค่เรื่องตลกนะแค่หนูพวกนี้ มันจะเยอะสักแค่ไหนเชียว โอ้เยอะมากครับ20ตัวมีเวลาจำกัดด้วยโอเค ยิงก่อนมา บริษัทกำจัดหนูจะกินกำจัดหนูให้ได้อยู่แล้วมา เตะหนู มา ยิงมา กี่ตัวแล้ว4ตัวทั้งหมด20ตัวครับยิงมา5ตัวแล้ว เฮ้ย6เฮ้ย6ไหม6 6ไหม6ตัวมา7ตัวมารีบๆเข้าจิมมี่ฮอกกินนายมีแรงจะกัดเฮ้ย8ทั้งหมด20ตัวครับเตะซ้ำ อุ้ยโทษที หนูเต็มห้องสมุดไปเลยมา9แล้วเพื่อน เวลามีจำกัดเพื่อน
To kill every single
นี่11แล้ว12มา เหลืออีกไม่กี่ตัวเอง13มา14มา เฮ้ยเหลือ6ตัว เฮ้ย15มาเหลือ5ตัว ยิง16เหลือ4ตัวเพื่อนเวลาจะหมดแล้ววะ10เฮ้ย16
Please, Jimmy,
เฮ้ย
extermination.
ทำไมไม่จ่าย17แล้ว หนูอยู่ไหน เฮ้ยยิงสิ18ตรงไหน เหลือ2ตัว เฮ้ย 19มา ยิงซ้ำ20โอเคเคลียร์หนูออกจากห้องสมุด
Check the delivery crates to see if any of them are still lurking in there.
เยี่ยมมาก จิมมี่จิน นายเป็น นักกำจัดหนูจริง
These crates?
เลย
Yes, those crates. The rats appeared once those books were delivered.
โอเคครับ คุณครู ผมยินดีกำจัด
Everything seems to be fine, miss.
ให้
I think I got them all.
มันแค่เรื่องง่ายๆ ผมจะเอา
Thank you, Jimmy.
กำจัดออกมาเนาะ
If you have any late fees, I think we can just forget.
กำจัดออกไปนี่โอเค thank you ฉันขอบคุณฉันจะ
I did that a long time ago.
เธอ มากนะ ไม่เป็นไรครับคุณครู
I mean, thank you, miss.
ผมทำได้หมดทุกอย่างได้30 ดอลลาร์ครับความสัมพันธ์ของเด็กเนิร์ดบวก5ครับ เสียงหนูเอ็ดอาร์เอ็ดอาร์เลย
If I
โอเค
Afford to skip school.
ออกจากห้องเรียนไปกำจัดหนูเสร็จแล้วโอเค
I can't believe anyone likes communists.
เฮ้ยเด็กเนิร์ดจะล่อเราวะ เฮ้ยความสัมพันธ์ติดลบ ได้นายอยากเล่นอย่างนี้กับฉันใช่ไหม ใช่สิเราไม่ใช่เพื่อนกันแล้วเนี่ย ทุกคนต่างเกลียดชังครับแตกคอกันครับเพราะจิมมี่ฮอกกินมัวแต่ไปสนใจแต่เรื่องตัวเองไม่ช่วยเด็กเนิร์ดนะครับ
Truancy is inexcusable.
มานี่ดีๆนะทำไมไม่เข้าเรียน ขอโทษครับคุณครูขอบีบไข่หน่อย เคไป save ก่อน
That window's been broken
โอเคครับ save ไปเรียบร้อยโอเคครับในตอนที่ 29 นี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ 30 ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ